อ่านี่ครับเขากำลังตามหาเห็ดชนิดนี้ครับ ของปีเลยนี่ นี่แหละที่เป็นเห็ดที่ขึ้นชื่อแห้งราคาแพงแห้งครับนี่เห็ดผึ้งข้าวหอมตัวเห็ดผึ้งข้าวดงครับเออสะอ่อนพี่น้องเอ้ยมัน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 มื้อนี้สะอ่อนเด้พี่น้องเอ้ยหอมอยู่นี่เนาะ
อุ้ยขาแม่อืม
เบิ่งขา สุดยอดเลยครับว่าแต่ผู้มานเด้อ
อืม
โอ้
เห็นไหม
เห็ดบดดินยักษ์
ดินเนี่ย
โอ้ยอะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับวันนี้พอกันคือกับปอยงสาวหลันครับอยู่ที่ป่าบ้านคะนาครับมื้อนี้มาโซนใหม่เนาะเมื่อวานไปอีกโซนหนึ่งมื้อนี้มาอีกโซนหนึ่งครับทางไปตกทางครับหรือว่าไปตกค่ายสองแฟนคลับถามรายครับว่าไปหาใส่ผมขึ้นมาอยู่ค่ายที่สองนะครับค่ายบนครับแล้วก็หาวนๆอยู่แถวนั้นแหละเอาง่ายๆนะครับบ่ตัวพี่ตัวน้องหรอกครับไปมาลุ้นครับมื้อนี้ว่าสิหมานบ่ไปเบิ่งหม่องก้อนหินกันครับว่าสิออกบ่นี่เด้เห็ดนี่เด้เห็ดข้างทางนี่แม่นี่เด้เห็ดเหมือนแอร์บ่นี่เห็นน่ะ
เฮ็ดเหมือนแอ
เออโอ้ยพูนดอกพูนออกอยู่ข้างทางไปเงียบคักเลยครับ <laughs> สาหร่ายมันปิ้นกันมากครับเห็นเนาะเห็นละโงกเรื่องเห็นเห็นเนาะ
คือออกหน่อย
คิดว่าน่ะกำลังจะออกใหม่ไหม
เออมันก็ออกต่ำลงไว้
ก็เรียกว่าแม่หมานครับอีกน้อยก็จะไล่ๆกันมากกันล่ะพาพี่น้องเบิ่งไกลๆแน่นี่ครับโอ้กินได้อยู่ในถ้ำมันเนี่ยนี่นะผม <laughs> โอ้ออกอยู่ในถ้ำมันครับบ่กล้าเข้าไปดอกย้านเห็ดละโงกขาวกำลังออกเห็ดละโงก
เฮ็ด เฮ็ดหูแดงเลย
ออกไหมพี่นะพี่พี่นี่นะพี่ดอกส้มเนี่ยมันได้ไปแทงมันครับนุ่งเทิง ดอกงามพอแล้วเลยเด้อเห็นว่าก็ได้ครับเห็นบ่
อืมงามเนี่ยมันดอกน้อยเฮาบ่ได้เคลียร์มาเฮ็ดบ่เคลียร์ก็สิบ่บ่นี่เนาะ
อืม
บ่หมดไวนี่ปุ่มเป็นฟุ้งเลย
ครึ้มคือฝนสิตกครับสองวันผ่านไปเฮ้ยเห็ดผึ้งเขาออกเลยนะ
เห็ดผึ้งข้าวดงออกแล้ว
เออดอกแรกของปีเลยเดี๋ยวได้เก็บนี่นี่ครับว้าวนี่คือเห็ดที่เราต้องการเนาะ
ใครก็ต้องการนี่ นี่จ้าเห็ดผึ้งข้าวดงออกแล้ว
ดอกแรกของปีเลย
เฮ้ย
พี่น้องเบิ่งไกลๆแน่
อ๋อ
ลักษณะเป็นไงนี่ครับหลังใต้ท้องเป็นสีขาวท้องเห็ดท้องเห็ด
หือ
เออเออหมวกนั่นละใต้หมวกนี่ครับแกงแซ่บทั้งนี้คือเห็ดผึ้งหอมเห็ดผึ้งข้าวหอมราคาแพงครับเห็ดผึ้งดำโอ้เก็บมาทั้งปีเลยสาวลั่นเอามาตัดอยู่ปีเลยครับนี่รวมๆกันครับนี่ดอกงามๆ
ดอกงามเนาะ
แม่นนี่ครับ
ดอกกำลังพอดีเลย
จับวางเหมือนรอเบายุ่งกับสาวลั่นมานี่ครับดอกหนึ่ง
ต้องสีดอกหนึ่ง
อืม
มันดำ
ผมค่อยๆแน่นครับแม่นถึงแม่งกินบ่
แม่น
ยางไปยางมาสองรอบ
พอเป็น
เกือบแม่เตะท่าเจ้าของดอกบ้านดอกนึงบ่น่าจะมีเพื่อนมันเด้ต้องหาครับเฮ็ดหยัง
นี่เด้เห็นบ่
ป๊าดคือจังดอกงามเลยนะ
อืมงาม
นี่แค่นี้ที
อืม
ออกใหม่บ่เนาะทั้งนี้อืมนึกว่าแต่ได้ออกเป็นหมู่ต้องมีอยู่แล้วล่ะเพราะว่าแนมยากแฮงบ่ได้ง่ายอย่างที่คิดเนาะ
แม่นจ้ะ
กำลังพอดีเลย
ดอกงามแฮงเนาะเอ้ยดอกเห็ด
โอ้ที่เป็นสีเป็นแป้นอยู่
ดอกน้อยค่ะหยุดหนึ่ง
โอ้สลันพอเฮ็ดปวกเสย ได้ปะล่ะ หัวระเบิด อาร์ พี จี ครับ เห็นปะโอ้
เหลืองเหลือง
ออกไปนะจันบ่
ไม่ได้เขาเลยนะ นี่ค่ะน้องขึ้น บายบายคือสีจูมขึ้นมา
ขึ้นแล้วช่วงบ่ายนี่ก็โผล่มาแล้ว ติดงาใหม่ขึ้นบ่ได้ แม่นบ่ล่ะมันคือบิดเบี้ยว
แม่น อยู่เป็นละโงกเหลืองบ่น่ะ
พาเบิ่งเพื่อความสบายใจ เห็นบ่บ่แม่นนะเห็นละงากบ่ บ่มีเห็นบ่นั่นเห็นบ่
โอ้ยมันตันอยู่
เห็ดละงากเด้บอกแล้วถ้าเห็ดละโงกต้องเป็นจังซี่
เออมันคือสีเหลือง
นี่เป็นวงกลมจังซี่นี่
อ๋อคือสีเหลือง
มามาบ่บ่บ่อย่าไปเสี่ยง เอาที่มันชัดเจนนี่ดีกว่า
อืม เจนน่ะมันบ่
ต้องขึ้นดอกจังซี่ตัว
แม่เพียงค่ะ
เห็ดถ้าเราบ่แน่ใจเราก็จะเก็บได้กับกลางป่านี่เห็ดละงากกับละโงกนี่มันเทื่อเกิดในกันเลยก็มี ผมก็พ้อบ่อยครับ เบิ่งดอกใหญ่ใหญ่
จุดนี้งามเนาะ
แม่
คือสิคันออกจริงๆห่มนี่คือสิดอกใหญ่เด้
อีไก่ป่าเสย วนมาหม้องเก่าก็พ้ออีกคือเก่าครับพูด
น้ำกลน
<laughs> งงคือกันแหม โพดโพบ่ดอกเห็ดป่านี่ <laughs> ครับ
ลงเข้าไปจังซี่เนาะห้อยรถ คือแนมไปเห็น
<laughs> ดอกตูมยังไง เห็ดละโงกเหลืองครับ เห็นดอกตูมบ่
โอ้หมุดขึ้นมา
<laughs> เห็ดละโงก เหลืองก็เหลืองโพด ครับสองดอกคู่หูดูโอ
ติดต่อข้างงานเด้ อืมอืม
โอ้สามดอกจริง
อืมแต่ดอกนั้นปวกกินไหมคือสิบ่ได้เก็บ
เอาสองดอกงามๆนี่ครับจะได้ทั้งสี่เต็มกระตาเนาะก็จะชุดยอดเลยล่ะครับ
ฮอดได้อยู่
บ่ไม่มาเบิ่งซื่อเพราะว่าแนมยาก
อืมต้องออกก็ออกเนาะ
ดอกงามมากเลย
เฮ็ดหยังดีเนาะนั่นกลมๆ
เห็ดปวกเอาต้องตะลั่นมาดิ
อืมอ๋อเอามีจ้ะ
มีดสุดยอดงัดอ่ะสุดยอดเลยครับน้องนี่เห็ดปวกข้างป
อ๋อู
ดขาคือยังบ่พอเป็นหมูนี่เนาะ
ค่ะ อืมมันคือเห็ดปวก
มันเห็ดปวกขาวใหญ่เลย
อืมเอาเนี่ย
เห็ดกระเตะมองคือกันมองดอกไงบ่ใหญ่
อืมทางที่มันบ่ห่มเนาะดินมัน
เป็นทรายนั่นแน่แล้วด้านล่างเลยครับง่ายบ่มองใบตอง
อืมอ้าวออกในหนทาง
เอาจังซี่เลยบ่เนาะสำนึงบ่เห็นได้ถ้าบ่แนมดีๆเพราะว่าสีคือใบตองแห้ง
อืม
โอ้หาเลยเป็นสัน
ปวกกิน
โอ้บ่ได้ดอกนั่น
บ่ได้
เอาดอกอ่ะได้ดอกเดียวสามดอก
อีหยังคือเป็นจั่งซี้
ได้จักดอกบ่
อือฮึ
ผลผลเป็นจั่งใด
บ่ได้
ถอดออกซิเจนมาแล้วล่ะครับบ่ได้ครับเฒ่าหมดแล้วผมไปเบิ่งห่มข้างหน้าเนี่ย
ไป
พูดเทิง มื้อนั้นดอกไงแฮงสองมือให้หลังมากอะซ้ำนี่มีแต่จอยลงจอยลงโอ้กำลังออกใหม่แนมยากเติบคือกันครับสิบนาทีผ่านไป
เริ่มห่างแล้วเนาะเห็ด
แม่น
แต่แต่มันย่างก็พอได้
เจ้าถิ่นมาไต่เมิดครับเมื่อกี้พอหน้าเพิ่นบอกว่าเอาเต็มกระตาลงไปเลยเฮาบ่แม่นคนในพื้นที่เนาะก็หาตามนี่แหละครับไปเรื่อยๆเอา
คุณเฮ็ดหยังย่างไปเก็บเอา
บ่ดอกน้อยเกินไปบ่แม่นพุ่นดีลั่นพุ่นข้างล่างนี่ดอกงามเลยโอ้ยปลามากกว่าสิได้ทีละดอก
บ่ได้เนาะ มันก็เป็นตาฮักตาแพง
อภิมาหุ่นทั้งนามีใครอภิมหาเห็ดละงูดอกใหญ่จนสุดท้ายไปถึงสวงลูกนี้เราต้องใช้แม็กโฮนะครับในการขุด
ใครเขา
ข้างหน้านี่อย่างใครอย่างอ่ะเห็ดนี่อย่างขาวๆไปโรกันมา
อืม
เห็ดบดิน
อืม
กินได้ละตัวซ้ำนี่
มันที่ลงอืม
ซ้ำนี่ละเห็ดบดินครับเป็นเห็ดที่รสชาติแซ่บอีกเห็ดหนึ่งเห็ดรสชาติคือเห็ดขอนข้างหน้านี่ก็เป็นเห็ดหนวดแอร์เป็นเห็ดผึ้งขาลายครับดอกนึงงามบ่ได้เนาะ
โอ้
ให้เงาใหม่บ่
อืมบ่ได้มาเมื่อวานบ้านเนาะ
พอดี
บ่ตอนนี้เนาะพอดี
อืมคนครับดอกตุ่ม ครับ ได้หมู่งามๆเลย
นั่นจ้ะ
มื้อนี้คนหลายแฮงครับ แต่เท่าที่ออกเป็นเสียงเดียวกันก็คือว่าไปบ้านจรัสเนาะ
จ้ะ สลัดออกหลายเด้อจ้ะนะจ้ะ
จรัสเขาไปเก็บเห็ดผึ้งอันแดงกัน
แม่นจ้ะถ้าเก็บเห็ดผึ้งแดงให้ไปสลัดทางพี่บ่ได้ออกเห็ดผึ้งแดงจ้ะ บ่มีเด้อผึ้งแดงทางพี่
เขาไปจรัสกันหมด ไปบัวเชษ
อ่า
บ้านจรัสอำเภอบัวเชษ
คนละอำเภอเนาะ
แม่น
เป็นอำเภอสังขะ
ครับนี่สังขะ
แต่ถ้าจะเป็นตลาดนั้นอำเภอบัวเชษ
ไปเก็บเห็ดผึ้งแดง ผึ้งขาลายจังซี่ก็มีออกหลายกันอยู่พุ่น
เรื่องนี้สิ แต่ถ้าไปทางพุ่นสิออกหลายกว่าทางพีเลย
แม่น
อืม
แม่นบ่ล่ะสำหรับเบิ่ง
แม่น อืม
โอ้แม่นอีหลี ออกแล้วครับเห็ดผึ้งขาวดงครับ นี่ถือว่าออกชุดแรกก็ได้นี่ มันเฒ่าแล้ว เห็นบ่ครับ นี่ กำลังออกเลยสำนึกแนวบ่พอเด้เพราะว่า สีดอกนี่คือแฮง กับใบตอง ก็ยังขาดไม่เป็นลงคงเตีย
คิดว่า
ขึ้นครับ ข้างใน
อืม
เอามาพี่น้องบ่แม่นตอนนั้น สะอ้อนอีหลี อ่านี่ครับเรากำลังตามหาเห็ดชนิดนี้ครับ ของปีเลยนี่นี่แหละที่เป็นเห็ดที่ขึ้นชื่อแฮง ราคาแพงแฮงครับนี่โลละแปดร้อย เห็ดผึ้งข้าวหอม
ดอกยังหอมอยู่เลย
โอ้
ดินนี่มันต้องสมบูรณ์เลยนะ
แม่น ผึ้งข้าวดงครับ เอ้ยได้สิบดอกเต็มกระตาเลยนี่
ดอกงอย
<laughs> เฮ้ย เขาเรียกว่าเห็ดโทนดอกเดียวอันตัน
เก็บเด้อ
กำลังออกยังวะ นี่เห็นบ่ อืมซองมันดีๆอยู่ในเงาใหม่มันจะออกดอกน้อยๆ โอ้
อืมดอกใหญ่เนี่ย
เบิ่งเตียดอกกันหน่อยมันนั่นเห็นบ่ดำๆมันใส่มันน่ะ
อืม
กำลังออกพูดออกกำลังพูด เบิ่งกัน
เดี๋ยวไม่กดมา
บ่อันนี้พอได้บ่บ้านพี่คนได้พอได้บ่นั่น
เฮ้ย มันนอนเลยเด้อมันได้
บ่
มันนอน
โฮมนี่ได้เก็บต้นอยู่ได้นี่เพราะว่าออกอยู่เรื่อยๆมา
ไปโดนหนูคนมันเก็บหมด
ว่าแต่ผู้มานเด้อ เห็นไหมครับข้างหลังเราเหยียบเด้อ
นี่
เออ เอางามครับ
ไอ้เนาะนี่บ่
เออ นี่ครับดอกนึง
นี่บ่
อืม
คุณ
ออกออพี่
สิได้ว่ามันใหญ่อยู่ไหนเนาะคนมา
ไงอยู่เขาเก็บไปก่อนเฮาแล้ว
อืม
เจ้าทิศมาแต่เช้าเนาะ ทั้งไก่ทั้งหยัง
ไปนำบ่
นี่ครับ
เอาหนีก่อนนะ
เดี๋ยวกินสลัดเดี๋ยวกินสลัด
เอ้ย
ดอกนี้โอ้ยนี่เกือบละเปิดเอาดิดิ ไปตองไม่อยู่เลย นั่น บอกเป็นอย่างนั้นเท่าทั้งมาเถอะ
บ่ได้เข้าเด้อหัวจุ่ม
บอก เขาคนละฟังนี่ครับ
อืม
เอาประมาณได้กับพ่อเยอะล่ะ สามสหายเลย
อืม แค่มีไงเด้อ
แม่น
มันตากับยายเห็นบ่ ว่าบ่
โอ้ยเราก็ไปทางอื่นของเรา
อันนี้นะเขาว่า
เอา เห็ดอะไรเอ่ย ก็ยังบอกง่ายแต่ แต่เบิ่งไต่ท้องเห็ดจังสิพอ
อืม
โอ้
เห็ด
เห็ดบดดินยักษ์
ดินน่ะ
โอ้ยอะ เต็มกระตาเลย <laughs> จะดูอยู่ดอกเดียวแกล้งแซ่บทำได้ครับเห็ดจังซี่ โอ้ ข่อยละเพียเลยขาอ่อนแหลกๆเลยเห็นละโงก <laughs> โอ้ยเนาะพี่น้องเฮ้ย บ่ต้องปอดอกเออ อืม เก็บไปเมื่อก่อนอยู่หากใหม่มาเมื่อนี้ก็ยังออกคือเก่า แน่นอนแน่เห็ดปวกดอกนี้ ออกกี่เรื่องผู้พี่ <laughs> เดียวก็เดียวโพดเนาะซาลัน ถ้าเห็ดปวกเดียวออก นั่นหมายความว่าเห็ดปวกชนิดอื่นๆจะเริ่มทยอยออกตามมาได้ลัน เห็ดปวกแดง เห็ดปวกดำตามลำดับ
นอนเนาะ
นอนสบายกันเลย
อืม
<laughs> โอ้นอนดอกเดียวโดดๆเลยเด็ดมาไปพุ่นเลยครับด้านหน้าครับเป็นบ่พี่น้องพุ่น พุ่นนี่พุ่นนี่ดอกตุ้มอยู่พุ่นพุ่นดอกตุ้ม เห็ดผึ้งข้าวหอม ตัวเห็ดผึ้งข้าวดงครับ เออสะอ่อนพี่น้องเอ้ยมัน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 มื้อนี้ พูดครับ
อ๋อสองดอก
ออกแล้วแต่โฮมด้วยครับ แล้วแต่โซนอีก มื้อนี้เราได้เห็ดราคาแพงเนาะ ถือว่าหมานเติบครับ
จ้ะ
หาว่าเห็ดผึ้งแต่ครับนี่
ดอกแม่ คือเห็ดผึ้งให้ฟังเด้อ
ด้านล่าง แกงแซ่บคักเลย
หวานดีเนาะ
แม่น
รสชาติคือเห็ดผึ้งข้าวก่ำ
เบิ่งขาครับนี่ลักษณะดอกเป็นจั่งซี้ กินแซ่บ เห็ดผึ้งข้าวก่ำดอกนึงครับ โอ้เดี๋ยวคู่เลยต้นน่ะ สะอ่อนเด้พี่น้องเอ้ย หอมอยู่นี่เนาะ
อุ้ยขาแม่
เบิ่งขา
อือ
<laughs> สุดยอดเลยครับ เอานะ สองดอกอยู่นำกันครับ อันนี้เห็ดแฝดป่ะ
มงเด้อ แต่หูแต่ว่าดอกอวบแฮะ
สองดอกคู่กันอืมเห็ดแฝดแล้วพี่ สำหรับบางทีครับ ดอกใหญ่
ดอกใหญ่เนาะ
ครับ
หุ่มใหญ่ดิ
พูดขึ้นมาครับนี่
อืม
ออกมาตั้งกี่เนี่ย
บ่หุ่มก็ดอกใหญ่ บ่หุ่มก็ดอกใหญ่
และอืม แล้วจะโฮมกันนั่นแหละ นี่ครับเห็นบ่ เบิ่งที่นะครับ อ้ายังซองกับมาพอ <laughs> เหยียบไหมล่ะเหยียบไหมไปไปตีน
ไผ โอ้นี่
โศกหมาน อ้าว ทิ้งท้ายสวยครับงาน
บ่เป็นผล
มาเบิ่งผลงานร่วมครับนี่เฮ็ดเท่ามึงจีละ
เฮ็ดเฮ็ดที่ที่กำลังตามหาเด้อจ้ะมื้ออื่นสิมาตามหาอีกนี่
โอ้สะออนสะออน
ได้หลายอยู่ได้ประมาณห้าหกดอกละ
นี่ครับ ดอกไงเนาะเห็ดผึ่งเขาดงเขาหอม ไป ครับเห็ดเฮา ออกที่ข้างทางเลย
ดอกงาม
ปื๊ด เห็ดเฮา มีแต่เห็ดแกงแสบๆเลยมื้อนี้ บอกเลยว่าสุดยอดแท้ครับคุณข้างในเห็นบ่
โอ้ยเกิดไปกิน
มาตลาดไหมอยู่
สุกไหม
โอ้โหครับ เบิกแบบมา
อืมดอกเนี่ย
เห็ดผึ้งแต่ครับออกข้างทางเลย หุ่นข้างหลัง
โอ้พี่ตัว
เออ แอบแบบเนียนๆได้เลยนี่สักนึงไปเห็นนี่
อืม มาขึ้นแต่
พี่ ครับ
กำลังออกอยู่นี่ เนาะ
อืม
เฮ็ดเป็นอิหยัง
ดอกนั้นก็ยังล่ม บ่ได้ดอกบ่
แมงกินเหรอ
ได้บ่ดอกนวมบ่ ว้าวว้าว ครับผมแต่บนดีกว่า บนบนดอกงามดี
สองดอก
อืม เต็มกระตาพอดีเลยบัดนี้ หลอดสายตาคนมาได้จังใด เอาสาระแล้วนะครับทั้งพี่ ดอกหนึ่ง ถึงครึ่งอยู่นะ เถาปะ
อืม
โอ้ย เบิ่งเสียงดังแคบๆเลย แน่นอนมากเลย อ่ะคนกระตาแล้วครับปะหาออก โอเคครับพี่น้องครับสำหรับมื้อนี้ถือว่าหมานเติบเนาะนะครับผมก็สลันพากันมาหาอยู่ที่ป่าปากกันนะครับโซนอ่าอยู่ฐานสองครับด้านบนนี่แหละครับแต่มื้อนี้คนหลายเป็นพิเศษเนาะทั้งไต่ครับทั้งหาครับ แต่แฟนคลับที่มาเพิ่นก็บอกว่าไปทางบ้านจรัสกันหลายครับบ้านจรัสอำเภอบุเชษนะครับถ้าพูดที่เป็นเห็ดผึ่งแดงเนาะผึ่งข้ามแดงๆนะครับออกหลายก็เหมือนกับเห็ดผึ่งขาลายครับส่วนตัวนี้จะเป็นเห็ดผึ่งดำของเขาเนาะแล้วก็เห็ดผึ่งเขาบางส่วนนะครับถือว่ามันเติมครับสำหรับมื้อนี้ขอบคุณครับสำหรับมื้อนี้ผมก็สลาแล้วไปก่อนครับพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
มันมัน